หวานหวานค่ะเห็ดฟาง เห็ดฟางจะใหม่นะคะ หวาน แกงเห็ดหวานอร่อยมาก หวานเลย น้องแกสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณงาม ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ยังไม่ได้ส่งเสื้อให้ทั้งสองคนเลย ยายเล็กเก็บไว้ให้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ love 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 ค่ะ อร่อยมากเก๋ ไม่เห็นเก๋ขึ้นเนี่ยใช่ไหมคะ เก๋ไม่ขึ้นใช่ไหม จะขึ้นวันไหนเอ่ย ขอบคุณนะคะเก๋ขอบคุณน้องดาขอบคุณเจ๊ตุ่มขอบคุณป้าปุ๊ ป้าปุ๊มา มัว ม่วนมัวแต่ไปทำไทยอ๋อ ไปทำผัดไทยที่ไหนคะ เป็นโรงทานใช่ไหมคะเก๋ไปทำบุญใช่ไหม วันนี้ยายเล็กขึ้นเช้าเพราะว่าจะไปทำบุญตอนบ่ายค่ะเก๋ จะไปทำบุญตอนบ่ายนะคะ จะไปสมโภชพระวันคำนางรวยค่ะคืนนี้ค่ะ ก็เลยรีบๆมาเจอเพื่อนตอนเช้านะคะบ่ายจะไม่ว่าง โอ้โหปลาทูอร่อยมาก เป็นปลาทูมันค่ะ ตัวเล็กๆแต่ก็อร่อย ยายเล็กอบด้วยหม้อ air fry ค่ะน้องดา ก็เลยแห้งๆแบบเนี้ยอร่อยนะคะไม่ได้ก่อไฟค่ะวันนี้ ก็เลยใช้หม้อ air fry อบเอา อร่อยหอม แซ่บ วันนี้มากินหมี่กะทิ ตำถั่วอร่อยน้องดา ตำถั่วอร่อย ถั่วเขาก็สดๆเป็นถั่วปลอดสารค่ะ ถั่วข้างมันสิห่างแล้วนะน้องดา เขาจะมั่งห้างที่ข้างทิมเนาะค่ะเนาะจะว่าลูกยังมีอยู่เขาก็เก็บลูกมาขายค่ะ จะปลอดสารพิษแล้วค่ะน้องดา เขาบ่ได้ฉีดยาแล้วค่ะเพราะว่าเครือมันตายแล้ว อร่อยน้องดา ตำแบบบ้านเราอะดาอร่อย แต่ว่าวันนี้ยายเล็กเผ็ดมาก วันนี้ไม่ได้ไปแล้วป้าปุ๊ ไม่ได้ไปกินหมี่กะทิ จะไปทำบุญ นัดกันกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วจ้ะ จะไปทำบุญนะคะ นัดกันกับเพื่อนเรียบร้อยแล้ว ทีมงานเดิมค่ะสายบุญสายบุญ คุณนราสวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะคุณนรา น้องยงสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะน้องยง วันนี้จะไปทำบุญกันอีกค่ะ ไปเก็บสะสมบุญเป็นวัดที่สี่ค่ะ เป็นวัดที่สี่ ยายเล็กทำแล้ว3วัดปีนี้นะคะ ได้กี่วัดก็เอาแค่นั้นล่ะค่ะ ตามแรงเรามีนะคะ ตามแรงเรามีค่ะ ไปทำบุญด้วย เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ คุณยายสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุณยาย ขอบพระคุณนะคะขอบ